จะมาดูนะครับ วิธีการทำภาพโปร่งแสงนะครับโปร่งแสง แอปเดิมนะครับ ตัว P ตัวเดียว P อะไรเนี่ย PICSART ตัวนี้แหละ กดเครื่องหมายบวกไปเลยนะครับ เครื่องหมายบวกไปแล้วนะครับ เรากดเลื่อนมาข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างสุดเลือกภาพที่มันเป็นตัวลายหมากรุกเล็กๆตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโปร่งแสงนะครับ กดไปเลยนะครับ กดไปเขาจะเพิ่มไปให้เรานะครับ ส่วนตัวนี้เราไม่ต้องเลือกขนาดนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นโปร่งแสงอยู่แล้วนะครับ ก็จะมาแบบนี้ ทีนี้เพิ่มภาพถ่ายนะครับ เพิ่มภาพถ่าย เพิ่มมาเลยนะครับ เราจะเอาตัวไหนมาเพิ่มภาพถ่ายนะครับ ทีนี้ เราก็เลื่อนให้มันใหญ่ให้เล็กก็ได้นะครับ และทีนี้นะครับ เราก็จะตัดรูปนะครับ เราก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ หารูปกรรไกรนะครับกรรไกรเดี๋ยวเพิ่งไปกดทางข้างนะครับ กดทางข้างก็ได้นะครับ แล้วก็กดตรงภาพอีกทีก็ได้นะครับ เราก็เลื่อนหากรรไกรนะครับกรรไกรคำว่าตัดออกนะครับปึ๊บมันขึ้นมาตรงนี้นะครับ บุคคลเสื้อผ้าใบหน้านะครับ เราก็เอาบุคคลนะครับบุคคลแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเลยนะครับทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ เราจะเอาคนไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เลื่อนๆเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ กดมุมขวาบนนะครับ ที่เป็นลูกศรต่อไปนะครับ กดต่อไปนะครับกำลังสร้างสติกเกอร์นะครับฟึบมาตรงนี้แล้ว ทีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ กดตรงดูตัวอย่าง ข้างล่างมุมขวาครับ ดูตัวอย่างฟึบมาแบบนี้แล้วนะครับ ดูว่ามันสมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้ามันไม่สมบูรณ์นะครับ เราสามารถวาดเพิ่มเติมได้ไปที่พู่กันตัวนี้นะครับ พู่กันตัวนี้ ตัวนี้มันติดอะไรมานะครับ เราก็ลบออกได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนั้นมันลบออกไม่หมดนะครับ ด้านหูข้างบน เรามากดไปที่ตัวอย่างลบนะครับ อย่างลบเราก็จะลบตัวนี้ออกใช่ไหมแล้วเอามือไปลูดลบออกไปได้เลยนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ บันทึกนะครับ เอาแค่นี้เนาะบันทึก หรือว่าเราลองเช็คดูข้างหรือเปล่า บันทึกนะครับ ถ้าเกิดเราทำพลาดแบบนี้นะครับ เราทำพลาดแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับ เราอยากจะย้อนกลับไปที่เดิม เรากดเครื่องหมายย้อนกลับ ที่ข้างบนนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายย้อนกลับข้างบน นะครับ กดปึ๊บ ปึ๊บที่2ก็กลับมาที่เดิมนะครับ ตัวนี้ บันทึกนะครับ กดบันทึกไปแป๊บหนึ่งนะครับ กดบันทึกไปเรียบร้อยนะครับ เราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเลื่อนให้มันใหญ่มันเล็กนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ สมมติเราเลื่อนไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการใส่ข้อความนะครับ กดข้อความได้เลยนะครับ สมมติผมจะเขียนคำว่า ช่างภาพ อิสระนะครับ กดเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วเครื่องหมายถูกไปเลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลูกศรลากให้มันใหญ่นะครับ สมมติเราเขียนผิดแบบนี้นะครับ แก้ไขยังไงก็กด2ครั้ง ติ๊ก2ครั้งนะครับไปที่ข้อความติ๊กติ๊กอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาอีก แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เมื่อกี้นี้กดตัวพลาดนะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไป กลับมาที่เดิมนะครับ ทีนี้เรา ใส่สีนะครับ สีอะไรดีสดใสนะครับ สีชมพูแล้วกัน ชมพูอ่อนนะครับ แล้วก็ขอบ อะไรดีอะขอบสีขาวเหรอ สีเขียว ขอบสีขาวเลยเนาะดีดูดีสุดละ ขอบสีขาวนะครับ ทีนี้ เลื่อนมาเล่น ภาพมุมโค้งนะครับ มุมโค้ง สักหน่อยนะครับ เลื่อนขึ้นไป เราอยากจะให้มันเอียงก็ได้นะครับ โดยกด ตรงมุม ที่มันเป็นลูกศรนะครับ ข้างขวาข้างบน เราก็จะเอียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูด แบบนี้นะครับ แบบนี้เพิ่มเสร็จนะครับ ช่างภาพอิสระ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้บันทึกนะครับ สมมุตินะครับเราบันทึก เอาบันทึกข้างบนนะครับ เป็นรูปที่ตัวดาวน์โหลด เรียบร้อยนะครับ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับที่เราก็กดออกได้เลยนะครับ ทิ้งใช่ไหมทิ้งนะครับ แล้วก็ ออกไปเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูแกลเลอรี่ของเรา แกลเลอรี่เรานี่ไงนะครับ ไปฉีดวัคซีน แล้วก็ตัวนี้นะครับ ช่างภาพอิสระนะครับ มันก็จะเป็นภาพโปร่งแสง ทีนี้ สมมติเรามีคลิปวิดีโอนะครับคลิปวิดีโอ ผมจะใช้แอปตัวนี้นะครับ ตัวเนี่ยรูปวิดีโอเนี่ย Power Drive อะไรเนี่ยแหละนะครับ ผมอ่านไม่ค่อยได้ กดไปดูแอปก่อนนะครับ นั่นแหละนะครับ เราก็สร้างโครงการใหม่นะครับ 16:9 เหมือนเดิมนะครับ 16:9 ทีนี้ ภาพวิดีโอนะครับ มันมีให้เลือกนะครับวิดีโอดาวน์โหลดหรือว่าภาพในสต็อกนะครับ หรือว่าภาพที่เราทำไปแล้ว หรือว่า คาเมล่านะครับ กดที่คาเมล่าดูว่ามีกี่ภาพนะครับ นี่คือชื่อไฟล์นะครับ ผมถ่ายนกเอี้ยงเอาไว้นะครับ ที่นอนผมนกเอี้ยงแล้วกัน ปึ๊บตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ทีนี้ เราต้องการให้มันเต็มจอนะครับ เพราะว่าผมถ่ายอะไรตั้ง ไม่ได้ถ่ายอะไรนอน ต้องการให้ถ่ายเต็มจอเราก็กดไปที่ ตรงนี้นะครับ กดให้มันขึ้นขอบ แล้วเลื่อนมาหาคำว่าพอดีและเติมเต็มตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปมุมขวานะครับ มุมขวาฟึบเสร็จแล้วเราก็กดตรงกลางครับคำว่าเติมเต็ม เติมเต็มตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะเต็มให้เรานะครับปึ๊บประมาณนี้ก็จะเห็นดิตัวนกนะครับ เราสามารถขยายได้นะครับ เอาใหญ่เอาเล็กแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ และทีนี้ เราสามารถใช้ขอบได้นะครับ เติมเต็มตรงนี้แหละ แล้วก็มีพื้นหลัง กดใส่พื้นหลังนะครับ พื้นหลังเอาแบบสีอะไร สีแบบนี้ปึ๊บพับมันก็จะมีภาพมีพื้นหลังมาที่สวยแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้ภาพที่สีสวยแบบนี้นะครับ และทีนี้นะครับเราเมื่อกี้นี้เรามีภาพโปร่งแสงแล้วใช่ไหมนะครับ เราก็จะกดตรงที่มันเป็นรูปภาพซ้อนทับตรงนี้นะครับ ตรงกลางที่มันอยู่เหนือลูกศรด้านซ้ายมือ ภาพซ้อนทับนี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอักษรต่างๆให้เราเลือกใช้ แต่เราจะกดไปที่ภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ไฟล์ตรงคำว่า P P อะไรนี่แหละนะครับ ที่เราแต่งไว้เนาะเมื่อกี้นี้ แล้วทีนี้กดไปที่ภาพที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับกดตรงนี้แล้วก็เครื่องหมายบวก เพิ่มแล้วก็แตะข้างล่างนี้นะครับปึ๊บ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมแล้วเราก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหม เราก็จะตัดภาพเรียบร้อยนะครับเป็นภาพโปร่งแสง เป็นภาพโลโก้ของเรานะครับเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ เลื่อนใส่มุมอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือต้องการอยากให้มัน ยาวๆแล้วก็แตะแล้วเราก็ลากไป ลากไปจนกว่าวิดีโอเราจะจบแบบนี้นะครับ ได้แล้วแล้วก็ การมานะครับ เลื่อนหายตรงนี้นะครับ ทั้งออกทั้งเข้าแบบนี้นะครับการมาจะค่อยมาแล้วค่อยๆออกนะครับ นี้ แล้วก็ใส่เพลงนะครับก็จะตรง เป็นภาพม้วนฟิล์มแล้วก็เครื่องหมายเพลงนะครับตัวโน้ตนะครับกดเข้าไป ทีนี้ กดข้างล่างนะครับตรงเพลง มุมซ้ายข้างล่างนะครับมุมเพลงทีนี้เป็นเพลงที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ มันจะไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับเป็นรูปตัว โน้ตตัวเพลงตัวนี้นะครับ กดฟังดู เพลงอะไรดี สมมุติตัวนี้แล้วกันนะครับไปเลยต้องเป็นเพลงฟรีนะครับใน YouTube เราไปโหลดมานะครับ แล้วกดเข้ามาย้อนกลับไปนะครับ ที่ลองกดดูนะครับ เห็นไหมนะครับ สมมุติ เราอยากให้มันเริ่มขึ้นแบบนี้ดูนะครับ มันยังไม่ขึ้นนะครับ ภาพโปร่งแสงเมื่อกี้นี้ภาพโปร่งแสงมาแล้วนะครับแบบนี้ หรือว่าเราต้องการตัดเป็น2ท่อนนะครับเรากดตรงนั้น กดไปตัว ภาพข้างล่างนี้นะครับมันจะขึ้นขอบขึ้นมา แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ต่างๆจะขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็กดคำว่าแยกนะครับปึ๊บ มันก็จะแยกให้เรานะครับ ทีนี้ เราต้องการให้ภาพเครดิตหรือภาพโปร่งแสงเราเมื่อกี้นี้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับเราติ๊กไป ทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นมา เอามือติ๊กเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็ทำให้มันใหญ่แบบนี้นะครับ ลองฟังดูลองดูนะครับ เห็นไหม เราจะเลื่อนนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ การทำคลิปนะครับ นกเอี้ยงตัวนี้ก็เป็นนกที่ อยู่ดีก็มาอยู่ด้วยนะครับไม่ได้เก็บมาเลี้ยงนะครับนกมาจากไหนไม่รู้นะครับบินได้เลยด้วยนะครับมาอยู่ด้วยก็เลยเลี้ยงไว้นะครับ ทีนี้ สมมุติเพลงมัน ยาวไปนะครับเราก็ตัดเพลงออกแบบนี้นะครับฟึบ กดตัวแยกแล้วก็ลบไปเลยนะครับ การผลิตวิดีโอนะครับเมื่อกดตัวลูกศร ที่เป็นดาวน์โหลดแต่เป็นดาวน์โหลดออกนะครับมุมขวาด้านบนนะครับตัวนี้ กดไปฟึบขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มุมซ้ายนะครับ บันทึกไปยังแกลเลอรี่หรือ SD card นะครับตัวนี้ มันให้เราเผยแพร่ได้เลยนะครับเนี่ยแบ่งปัน TikTok YouTube Facebook อะไรเนี่ยแต่ผมจะบันทึกใน ตัวนี้ก่อนนะครับค่อยทำ กดปึ๊บตัวนี้มา มันจะขึ้นให้เรานะครับตัวเลือกความละเอียด Full HD 1080 นะครับ HD 720 นะครับแต่ถ้าเราใช้งานฟรีแอปตัวนี้นะครับมันจะให้เราฟรีที่720นะครับ Full HD 1080 ตัวนี้นะครับจะเป็นแอปเสียตังค์นะครับแต่ตัวนี้ผมเสียตังค์ไปแล้วนะครับผมจึงใช้Full HD 1080 ได้ แต่ถึงใช้ได้ ผมก็ไม่ใช้นะครับเพราะว่าการดาวน์โหลดมันใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็การดาวน์โหลดวิดีโอทำวิดีโอออกไปให้คนดูนะครับ หน้าจอโทรศัพท์ของคนทั่วๆไป มันจะรองรับหน้าจอความละเอียดอยู่ที่ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 720p นะครับแล้วก็การดู YouTube หรือดู Facebook ดูอะไรก็แล้วแต่ ถ้าความละเอียดมันมากขนาดนี้เขาจะดูแล้ว ภาพวิดีโอของเขามันจะสะดุดนะครับมันจะไม่ลื่น ถ้าเราเลือกมาที่ 720 นี้ พอดีนะครับโทรศัพท์ทั่วไปจะดูได้ลื่นไหลแล้วก็ไม่สะดุดไม่เสียอารมณ์แต่ถ้า 360 ล่ะใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแล้วก็ลื่นแจ๋วเลยแหละแต่ภาพไม่ชัดพอนะครับถ้าเป็น 720p ตัวนี้ ความละเอียดขนาดนี้นะครับ คนดูจะไม่สะดุดนะครับเน็ต จะแรงไม่แรงก็ไม่สะดุดนะครับแต่ถ้าเป็น Full HD ถ้าเน็ตไม่แรงจริงนะครับสะดุดแน่นอนนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับแล้วก็กดตัวเลือกผลิต 720 นะครับขนาดผมใช้ได้ทั้ง 1,800 นะครับแต่ผมไม่ใช้ผมเลือกใช้ที่ 720p เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็กำลังที่จะ ผลิตวิดีโอนะครับตัวนี้เขากำลังเตรียมอยู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะนานหน่อยนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับเสร็จสิ้นแล้วเราก็กดเครื่องหมายคำว่า เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายออกได้เลยนะครับ2ครั้ง แบบนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งออกไปเรียบร้อยนะครับ ไปเช็คดูที่แกลเลอรี่นะครับ มาแล้วนะครับแกลเลอรี่กดเล่นดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่ยากเลยนะครับ
มาที่ล่ะ เออ เออ <laughs> แง่งเว้ย
ครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ